Hello what's up man วันนี้อยู่กับผมในช่องพี่สน player แต่ก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีฮะทุกคนวันนี้อยู่กับผมในเกม Roblox ฮะ วันนี้ อยู่ใน map Demon Slayer Tycoon นะทุกคนเนาะที่มีน้องน้องที่ถามผมมานะทุกคนเนาะ ว่าจะเปลี่ยน ว่าจะเปลี่ยนฮีโร่ยังไงฮะเราต้องมีเงินไม่มีเงินหรือว่าก็ต้องมีดวงวิญญาณนะทุกคนเนาะ แต่ว่าอยากได้ดีที่สุดก็คือนี่ฮะต้องมีเพชรนะทุกคน เพชร สีม่วงๆนี้ได้จากไหนนะทุกคนเนาะก็ได้จากตรงรับของขวัญนะทุกคนเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือออนไลน์ฮะนี่ตรงคำว่างานนะทุกคนนะนี่เห็นไหม ถ้าเราทำ quest quest รายวันหรือว่า quest เอ่องานงานหลักของเราฮะ quest หลักนั่นแหละนะทุกคนนะ เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน เอ่อเพชรม่วงนะทุกคนนะ เพชรม่วงเราก็จะเอามาสุ่มตัวละคร ตรงนี้นะทุกคนนะ เออนี่ฮะทุกคน กด เลยฮะทุกคน นะเราก็จะสุ่มทีละตัวตรงนี้ฮะถ้ากดตัว Q มันจะสุ่มทีละ นะฮะผมก็ได้ของ โยริชินะฮะ ก็ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคน ออก วิธีเปลี่ยนนะทุกคนเนาะ ที่เราได้ฮีโร่มาแล้วเนาะ มันจะอยู่ในคำว่าฮีโร่ฮะทุกคนเนาะ แล้ว ทุกคนที่ทุกคนซื้อไอ้แผ่นแผ่นที่ว่าเสกฮีโร่มาใช่ไหม เราจะเปลี่ยนฮีโร่ยังไงเนาะ เราก็กดตรงฮีโร่ สมมติอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะน้องๆสมมติกดตรงนี้ใช่ไหม นะทุกคนสมมติน้องๆเอ่อที่มาดูคลิป ผมมาแล้วก็เล่นไม่เข้าใจเท่าไหร่นะทุกคนนะมาดูคลิปผมแล้วนี่ฮะน้องๆมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมกดมามันจะเป็นตัวละครเอ่อเป็น slayer กระจอกกระจอกสามดาวนะทุกคนนะ วิธีเปลี่ยนให้เป็นระดับที่เราสุ่มมาฮะเราก็ไปนะฮะ กดตรง นะฮะเราอยากได้ตัวไหนฮะ เราอยากได้ตัววายุนะเราก็กด ตัววายุแล้วเราก็กด ตรงนี้ฮะเราก็จะได้ตัววายุมานะครับทุกคนนะ ต้องรอให้ไอตัวสามดาวตายก่อนนะทุกคนนะแล้ว มันก็จะเป็นตัววายุมาให้นะครับทุกคนเนาะทุกคน อ่าก็หายข้อสงสัยแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นที่เอ่อเสียเงินม่วงตรงนี้เป็น เอ่อตรงนี้เป็นที่เสียอะไรวะเป็นที่เสีย เอ่อ ดวงวิญญาณแล้วก็ ห้าหมื่นเงินนะฮะดูนะห้าหมื่นทองอันนี้หนึ่งพันห้าพันทองฮะ แล้ววิธีที่แบบ รอรอจังหวะ นะฮะทุกคน เรากดเข้ามาคำว่าแผนที่ฮะ เราจะกดตรงนี้ฮะ มัน Demon Slayer ของเราฮะทุกคนนะ ว่าลูกสมุนของเราครับก็จะยืนเฝ้าหน้าป้อมตรงนี้ สมมติจะมีพวก Slayer พวกเอ่อฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนาะจะมาโจมตีฐานเราฮะเราก็ป้องกันฐานเราไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะหรือไม่เราก็ไป โจมตีฮีโร่ได้ฮะทุกคนนะ นะกดไปตรงแผนที่เหมือนเดิมฮะทุกคน แล้วเราก็อยากตีบ้านคนนี้ใช่ไหม เราก็กดตัว A ไปฮะนี่ฮะมันก็ไปแล้วฮะ ก็แค่นี้ฮะแต่ตัวนี้ฮะ ถ้าใคร ไปยึดตรงกลางได้ฮะเราก็จะได้ทรัพยากร อย่างเยอะนะทุกคนนะ ได้ เยอะมากเลยครับตรงนี้แต่ผมมาไว้ตรงนี้ฮะทุกคนเพราะว่าผมก็ มีเงิน ม่วงเยอะแล้วฮะแล้วก็มีตัวละครเกือบครบทุกตัวแล้วฮะทุกคนนะ น้องใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยฮะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า